วัสดีจ้าวันนี้อยู่กับเกม Raft online นั่นเองไม่รู้เรียกชื่อถูกปะนะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ เกี่ยวกับสร้างแพนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็คือแต่งตัวเป็นฉลามสามตัวนั่นเองนะซึ่งเราจะมา สร้างแพกันดีกว่าว่าแบบแพเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเองทุกคน ซึ่งเราเนี่ยมาติดเกาะอยู่ที่นี่แล้วดีๆไกลมากไม่เจอเกาะอะไรเลย อาต้าลงไปไหมว่าลงว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำทำไมอ่ะ ต้าลงไปว่ายน้ำทำไม อ๋อไม่ใช่ต้าอยู่ เห็นไม่ฉลามเหมือนกันอ่ะเออเลยจำผิดอะเนาะ เราต้อง ต้องควานหาอะไรใต้น้ำ ต้า เออเนี่ยเราจะสร้าง อันนี้เราสร้างอะไรได้บ้างแล้วอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อของฟรี เรือโฆษณา ไม่ใช่ดิ อ๋อนี่ไงสามารถเอาตังค์ไปซื้อของได้ตังค์ก็มีแต่ ก็มีตัวละครหลายตัวมาก เออ เราต้องคราฟ เออ นี่ เตาผิงเอาไว้แบบย่างปลาย่างแบบอะไรมานี้เอาไว้กิน อันนี้น่าจะเป็น สมอน้ำนะเอาไว้แบบ หาน้ำกินแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ น่าจะขึ้นดักจับดักจับปลาหรือเปล่า ซึ่งเราจะต้อง เก็บของมาสร้าง เราจะสร้างเตาผิงกันดีกว่าซึ่งเตาผิงเนี่ยเราจะต้อง ใช้อะไรไม่รู้แบบเศษเหล็กมา สองอันแล้วก็หินเหล็ก สามอันแล้วก็หญ้าอีกห้าอันแต่เนี่ยเราครบแล้วใช่ไหม จะว่าดูโฆษณาไปเลยเนาะเคถูก โอเคตอนนี้ตอนนี้เราได้ไอเตาอบแล้วอุ้ยเอา เอาใต้แล้วเตาอบไปไหนแล้วอะ เอาตะกี้เสกมาแล้วอะมันไปไหนแล้วอะ เอา เตาอบหาย โอเคทุกคนตอนนี้เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนี่เราจะเริ่มสร้างแล้ว ชึบ นี่ถ้าเรามีเตาอบแล้วเราจะสามารถแบบ สามารถอยู่รอดได้แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาใช้แล้วมาใช้ยังไงวะแป๊บนึง เอ้า ตา อะไร ขำอะไร ทำไมมันทำไมมันใช้ไม่ได้อะ ทำไมอะ อะไร ฮะ เอ้ามันใช้ไม่ได้วะ ตาเห็นไหม เนี่ยทำไมต้าทำไมต้าทำแบบเนี้ยต้าไปซื้อของอะไรมั่วซั่วไหมเนี่ยโดนโดนเขาหลอกแล้วไม่โดนโดนโดนเขาหลอกแล้วเนี่ยเนี่ยเราเราไม่ไม่เราเราจะเอาอะไรกินเนี่ย เนี่ยต้าชอบไปซื้อของอะไรไม่รู้ให้เขาให้เขาหลอกอะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำไมอ่ะสรุปคือโดนโดนหลอกใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่มันต้องใช้อันนี้มันต้องมาสร้างอันนี้ เราไปสร้างอะไรวะเนี่ย อันนี้ <laughs> ของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว <laughs> เออเนาะ สติปัญญาไม่มี เราต้อง จากนั้นเราก็ นี่ซื้อที่ซื้อที่ดักจับปลานี่นี่นี่ นี่แหละสิ่งที่เราจะอยู่รอดในทุกวันนี้ ก็เนี่ยที่ดักจับปลาเนี่ยมันไม่ใช่หรอ ดักจับปลาเนี่ยมัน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 มีปลาให้จับอีกนะเห็นไหม ข้อต่อไปเราก็จะสร้างอันนี้ที่มันคือ ที่ไว้กรองน้ำก็คือแบบเราจะได้มีน้ำกิน จ้า ตอนนี้หลอดหลอดน้ำเราจะหลอดอาหารมันจะหมดแล้วว่ามันเกินครึ่งไปแล้วว่า มันต้องหาก้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะในช็อปอาจจะมีให้ซื้อจะกินมันเห็น เออช่างเถอะ เอ้าก็เดี๋ยวจะกดจะกดออกแล้ว อืม แต่ตะกี้มันเห็นนี่ไงโอ้โหแล้วสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย โอเคเดี๋ยวจูนช่วย ปิ้ว กูจ้า ดูก้อนเมฆดิ เหมือนฝนเหมือนเหมือนฝนจะจะตกอ่ะดูดิ
ดำ
ดูดำปีเหมือนหน้าตาเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าจะดูว่า มีปลา มีปลาเข้ามาอยู่ยังอ่านี่ไงเลยเจอแล้วหนึ่งตัว วิไม่ใช่อ๋อต้องรออีกสามสิบวิ นี่ไง <laughs> โดนโดนแย่ง <laughs> ตอนนี้เรามีไม้อยู่เท่าไหร่ ค่ะ มีไม้มีไม้อยู่เท่าไหร่อ่ะ จะมีไม้แค่สิบเองอ่ะหัวตาได้แค่อันเดียว นี่สร้างแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเราอยู่แค่สองคนเราไม่ต้องเอากว้างเอากว้างมากก็ได้นะ อันนี้คือเราต้องแบ่งห้องด้วยใช่ปะ อ้าว มันต้องมีการมัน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 ต้องมีห้องส่วนตัวกันบ้าง โอ้ยปลาติดเบ็ดยังเนี่ย อยากย้ายอะไร ย้ายยังไง
ไอ้ที่ดึงปลาไปเนี่ย
<laughs>
ขวางเวอร์
ไม่ มันไม่ได้ขวางไง มันแบบ มันเหมือนแบบเป็นโคมไฟไงแบบเพิ่มความสว่างไงจริงๆไงตูน่ะซื้อมาเพื่อที่ไม่ได้เอามาปิ้งซื้อมาเพื่อที่แบบให้ให้สว่างเออคือแบบไม่ได้ซื้อเอามาปิ้งอะไรเลยนี่มาถึงอันนี้ <laughs> ต้องย้ายย้ายไงอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงย้าย
ใหญ่อะ ดู
อ๋ออันนี้ไล่อันนี้ย้ายให้อยู่ไกลๆเหรอนี่นี่นี่เธอไล่เธอไล่ฉันเหรอ
เออไง
นี่มองหน้าฉันไว้ดีๆนะ
เจ้า
เรา
หน้าจอ
เราเป็นเผ่าพันธุ์ปลาฉลามเหมือนกัน แล้วเราก็เป็นคนแล้วเราก็หน้าตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะมาไล่กันแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหมไม่งั้น
ไม่ไล่
ไม่งั้นฉันจะเอาสมองเนี่ยเกี่ยวลูกตาแก โอ๊ย ต้าอยากรู้ว่าฉลามเนี่ยมันมันดุอะปาต้าลองลงไปดิ ต้าเราลงเราลงไปในน้ำนี่ลองไปแช่น้ำ ฉลามมันไม่ทำอะไรหรอกต้าเพราะว่าเราเป็น
อ้าวก็ลงไปดิ
เราเป็นฉลามเหมือนกันไม่เอา <laughs> ไม่เอามันไม่ลง
ลงไปดิ อีนี่มันแย่งหลายอันละ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะแย่งนะ เดี๋ยวแค่เผลอแย่ ไอ้กระสร้างกำแพงใช่ปะ สร้างที่อยู่ให้กับกีตาร์เพื่อที่จะกีตาร์จะไม่ได้มาขวางจะได้มาไม่ต้องมาขวาง อะไรเนี่ย อ๋อแบบชมวิวไง
นี่เอาได้
<laughs> โอ๊ย จะจะเดินอะไรเดินนักหนาเนี่ย จะเดินอะไรนักหนาเนี่ย ชึบ <laughs> เอ้าโดนแกก็ไม่รู้อีก นี่ก็จะเอาไม้ออกแกให้แกลงไปในน้ำ แต่ขาแกอีกข้างหนึ่งมันเกาะไม้ข้างนึงไม่อยู่แกเลยไม่ไม่หล่นไง เออ อุ้ย อะไร ไอ้นี่โอ้ยโดนแกล้งคืนอ่ะดีนะไม่ตกสมหน้าไว้ อุ้ยฉันหิวอ่ะนี่ไงมีปลาอยู่ เอาปลามามาโอ้ยอย่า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 ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ นี่แกนี่แกจะแกล้งเหรอ นี่แกจะแกล้งฉันเหรอ อะไร ดูดู ได้ดูตัวดิ เฮ้ย เฮ้ยถ้าตัวลอยพื้นได้ดูดิ ไปแล้วเพอเจอ โอ้โหเกือบโดนฉลามกิน อ๋อแกเปิดแล้วหนังสือแล้ว ฉันก็เก็บของไว้เลยฉันก็ลืมดูว่าฉันได้ไม้มันกี่อันแล้ว เฮ้ยกดไม่ได้เฮ้ยกดไม่ได้ อ้าวตาเกมค้างมันกดอะไรไม่ได้เลย กีตาร์ตุนกดค้าของไม่ได้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนี่ยกดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวขอเราออกแล้วเข้ามาก่อนโอเคฉันเข้ามาแล้วเออเนี่ยค่ะได้แล้ว ว้าวฉันมีไม้ตั้งยี่สิบเอ็ดอันแน่ สร้างกำแพง อันนี้ ไอ้ที่กระจายขวดไปไหนก่อน นี่ต้าจะสร้างโต๊ะคราฟไว้เพื่อเป็น เพื่อเราเพื่อเราจะแบบคราฟของได้ง่ายขึ้น นี่ อ๋อ มันไม่ได้คราฟของ มันคือเออ มัน มันเอาไว้ผลิตของ นี่ไง ฉันต้องการอันนี้ก็คราฟอันนี้ไปเลย นี่ต้องรอสาม ต้องรอสามนาที เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ กีตาร์ นี่คืออะไรก่อนทำประตูทำไม ตอนนี้กีตาร์มันไม่อยู่นะทุกคนเราต้อง รอตั้งมาก่อนว่าถามว่านี่คืออะไร พัง พังประตูไว้ตรงนี้ทำไม นี่ไงทุกคนอันนี้คือ อันนี้คือบ้านของเรานั่นเองก็คือแบบ ซึ่งอยากจะบอกว่าสร้างเนี่ย ไปในบ้านเนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่ในเรื่องนี้เนี่ย แล้วก็สร้างแล้วก็ช่วยสร้างอยู่นิดนิดหน่อยนะนิดหน่อยก็ฉันที่เหลือต้าสร้างเองหมดเลย ใช่ไหมจ๊ะเกมกีตาร์ ตอนนี้กีตาร์ไม่อยู่นะทุกคน โอเคโอเคทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย